จบได้ไหมอภิสิทธิ์ลูกนี้มีลีโอ้โหลุ้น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 เลยครับไปอะไรโอ้โห ผมบอกแล้วว่าลุ้นเลยว่าไปอะไรครับ คือเห็น เดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้โห สิบคนยังไม่สิบนาทีแรกครับดารุณาราชบุรีกูจะตัวเสียดายเข้าไปแล้วยี่สิบสาม แบงด้าน นทัศน์ครับโอ้โห กองจับไปที่ผู้ตัดสินครับมาดูครับว่าอย่างไงครับภาพช้าครับ โอ้แต่ผมเห็นมือเลยครับเอาไปดูครับ ดูครับดูครับนี่ครับไป หลังลงมาครับอีกทีนึงครับมันไม่เสียเหลี่ยมให้กับทางด้านอภิสิทธิ์บุตรศรีแล้วครับแล้วดูหลังลงมานี่ครับโอ้โหแล้วไม่ตัวสุดท้าย แต่จะตัวสุดท้ายหรือเปล่าก็ดูลายมีเพื่อนมาช่วยอยู่นะครับ จังหวะนั้นถ้าจังหวะดึงกันสุดท้ายแล้วจริงๆครับเพื่อนมาไม่ทันแล้วครับดูครับโอ้โหแล้วแบบ เหมือนล้วงไปกระเป๋าหลังลุ้นเลยว่า เอาดูฟรีคิกกันก่อนครับเหลือสิบคนแล้วตอนนี้ครับดารุณาราชบุรีครับโอ้โหโชคร้ายสุดๆครับ โอ้โหจังหวะ บอลผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับโดนชิงเหลี่ยมแล้วดูฟรีคิกภูมิไทยปั่นอุ้ยชนคาน หมายเลขสิบสี่ครับภูมิไทยโอ้โห